หยิบเอาอะไรอะไรมาพูดคุย สะพายกระเป๋าจะพาไปลุยข้างนอกกัน มองอะไรให้คลาสสิกจะทำให้คุณต้องยิ้มตาม อยากจะชวนคุณมานั่งคุยกัน อยากให้คุณมาเสวนาสารพันในรายการรถนิยม
เอาละครับ เรียบร้อยนะครับใน list เรา ทั้งหมดนี้นะครับ confirm มาเรียบร้อย วันนี้เรามีโปรเจกต์เด็ดๆดีๆ ให้ได้ดูกัน เดี๋ยวพูดคุยกันด้านในครับไปครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ รายการรถนิยมของเรา มีอะไรมันๆสนุกๆมาเล่นกันอีกแล้ว นะครับ ต้องบอกว่าครั้งนี้คงเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ เป็นกิเลสความต้องการส่วนตัวของผมเลย ผมได้รับสายจากน้องแอ๊ะนะครับเจ้าชกาศไวยกวีเขาส่งสารมาให้เราว่าพี่พี่หมอครับผมมีโปรเจกต์ ที่ จะอยากถ่ายภาพ ซึ่งใช้กล้องเมื่อร้อยปีที่แล้ว กับเทคนิคที่เป็นฟิล์มกระจกซึ่งจะให้ภาพ ออกมาในความรู้สึกคลาสสิก แล้วก็ย้อนกลับไปเมื่อ เป็นสมัยก่อนช่วงเวลาไม่กี่วันเนี่ย เราโพสต์ไปในแฟนเพจรถนิยมนะครับกับตลาดนัดรถนิยมกลุ่มของเรา ว่าเราต้องการ ถ่ายภาพรถในตำนานของ โตโยต้า แล้วพรุ่งนี้ ช่วงเช้าเราไปเจอกันที่ Air Lab Studio นะครับของน้องแอดเจ้าชกาศรับรองว่า เทปเนี้ย ภาพถ่ายในตำนานคุณจะได้รู้รถที่มันอยู่ใน รถ โตโยต้าที่อยู่ในชีวิตประจำวันของคนไทยแล้วก็ได้ไปร่วม ในประวัติศาสตร์การถ่ายภาพฟิล์มครั้งใหญ่ในเมืองไทย ขอบอกเลยไม่ธรรมดาครั้งนี้ภาพถ่ายในตำนานกับพวกเรารถนิยม นะครับเนี่ยครับคือบรรยากาศที่เราบอกคุณผู้ชมว่าเราจะร่วมถ่ายภาพในตำนานกัน แล้วก็ตอนนี้ทยอยมาเรื่อยๆแล้ว แล้วก็สิ่งที่เรา วางแผนกันไว้เดี๋ยวค่อยดูไปเรื่อยๆนะผมว่า เดี๋ยวมันจะมีอะไรสนุกๆมันๆรอเราอยู่แน่นอน สวัสดีครับพี่บอยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหได้ข่าวว่าอ่าผมโพสต์ลงไปในแฟนเพจแล้วพี่บอยเห็นเนี่ยคิดยังไงบ้างกับโปรเจกต์นี้
ใช่ครับ สนใจมากเลยครับ เพราะว่าหนึ่งเราก็รักรถเก่า
ครับ
สองเรารักการถ่ายภาพอยู่แล้ว พอพี่หมอบอกว่ามันเป็นเทคนิคที่แบบว่าร้อยกว่าปีมาแล้ว
อืม เมื่อกี้ได้เห็นเบื้องต้นแล้วเป็นไงพี่
เห็นแล้วโอ้โหสุดยอดนะ คือไม่เคยเห็น
ครั้งหนึ่ง
เพิ่งเคยเห็นจริงๆ คือเคยอ่านแต่ในหนังสือว่าการใช้แบบว่าไซยาไนด์เคลือบบนกระจกแล้วถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เพิ่งได้เห็นของจริงครับ ตอนนี้ก็ต้องรอลุ้นว่าภาพรถของเราออกมาสวยแค่ไหน
อืม <laughs> แล้วตอนนี้อยากถามเรื่องราวเกี่ยวกับตัวพี่กับรถ
ครับผม
ที่พี่บอกว่าเคยดูแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างในรายการรถนิยมอะ
ครับ
มัน
คืออย่างนี้ผมผมเองเนี่ยพื้นฐานเลยเนี่ยเด็กๆเนี่ยคุณพ่อเป็นช่างซ่อมรถ
อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยพี่ ครับ
ผมเนี่ยโตมากับอู่ซ่อมรถ
อ่า
แล้วก็ Corolla เค สิบห้า Sprinter เนี่ยคุณพ่อเคยขับสมัยเด็กๆตอนประมาณผมสี่ห้าขวบ
อืม
แล้วเราก็จำภาพนั้นได้ ความประทับใจคือวันแรกที่ขับกลับบ้านเนี่ยคุณพ่อเห็นแล้วคุณพ่อบอกว่าโอ้โหมันยังมีรถแบบนี้เหลืออยู่อีกเหรอ
ครับ
แล้วเห็นรอยยิ้มของเขาเราก็มีดีใจดีใจ
คุณพ่อดีใจไหมเขา
ทุกวันนี้เขาก็ยังช่วยขับผมทำนะ เพราะบางอย่างเราก็เราก็หลงลืมไปบ้างเรื่องการล้างคาบูเรื่องอะไรเงี้ย คุณพ่อก็ก็ยังคุ้นเคยอยู่
อ๋อเพราะว่าเพราะว่าประสบการณ์ของคุณพ่อที่เป็นช่างมาก่อน
ใช่ ใช่เขาก็ยังมาช่วยดูช่วยทำ
อืมแล้วเขาคุณพ่อเขาเคยกลับมาขับรถที่เราเอากลับมาอีกทีไหม
ครับ เขาเขาเขาลองนั่งๆเขายังไม่กล้าเอาไปขับ
อืม
ผมเนี่ยได้รถมาผมก็พยายามหาข้อมูลว่าไอ้รถเนี่ยวิธีการจะจะ
ครับ
restore หรือจะบูรณะมันกลับมายังไง ก็บังเอิญไปเจออยู่ตอนหนึ่งโคตรอินดี้
ครับ
เค อี คลองเมืองที่พี่หมอไปเอา เค ยี่สิบ สองประตู
ของพี่บอลวงสครับอ่า
อ่ากลับมาทำแล้วก็เห็นว่าเฮ้ยแนวทางการทำรถเนี้ยมันไม่จำเป็นจะต้อง original ทุกอย่าง
ครับ
เราสามารถประยุกต์ดัดแปลงเออให้เราเป็นเราได้ก็เลยคิดว่าเอ้ยแนวทางนี้แหละคือใช่แล้วคือเราขับรถเก่าถ้าจะให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์มันคงไม่ใช่แต่มันจะทำยังไงให้เราสนุกกับมันให้ได้
ปรับให้เราเป็นเรา ครับ
ไปเอาโน่นนั่นนี่ดัดแปลงก็เลยผมคราวนี้ไม่รู้จักรายการรถนิยมมาก่อนเพราะว่าไม่มีดาวเทียมดูที่บ้านก็เลยดูจาก
ครับ อ่าฮะ
YouTube ครับพี่หมอก็เลยไปย้อนดูหลายตอนที่ดูแล้วประทับใจแต่สุดท้ายที่พี่หมอทำ
อ่า
เค ยี่สิบห้า ไอ้ม้าแกลบอะ
มาร์คแลบมาร์คแลบ
โอ้โหนั่นก็สุดยอดเหมือนกันดูทุกตอน
ทำจากซากขึ้นมา
ทำจากซากใช่ไหมครับก็ก็เนี้ยถือว่าเป็นรายการที่ดีครับพี่หมอก็คือทำให้อย่างน้อยคนที่ที่มีมีใจรักรถเก่ามีอารมณ์แบบนั้นได้กลับมาจับเครื่องไม้เครื่องมือทำเองอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้ขอบคุณมากพี่บอย
ยินดีครับ
ได้มาร่วมกันแล้วเดี๋ยวอนาคตมีโอกาสถ้ามี meeting หรือว่ามีอะไรเดี๋ยวมาให้มาแจมกัน
ยินดีครับ ยินดีครับพี่หมอ
แต่เขาบอกว่ารถสวยมาก
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่บอยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แมวครับ
สวัสดีครับ
พี่แมวแล้วคันเนี้ยจุดประสงค์ คอนเซ็ปต์ของการได้มาของพี่เนี่ยมันคือรถมรดกตกทอดมาหรือเปล่าหรือว่าเราชื่นชอบกับ อาร์ เอ็น ยี่สิบ แล้วเราก็มุ่งหมายเลยว่าเราจะต้องได้มันมาครอบครองแบบ
ตอนแรกก็อยากได้ม้ากระโดด
อืมแล้วทำไมเปลี่ยนเป็น อาร์ เอ็น ยี่สิบ อ่ะมากมากระโดดปีนจะใหม่กว่านี้นะ
ก็คือ ใช่คือตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะม้ากระโดดยังไง
อ่ะฮะ
คือได้ยินติดหูว่าเฮ้ยม้ากระโดดต้องม้ากระโดดต้องม้ากระโดด
อ่ะฮะ ไอพี่ต้องได้ยินตั้งแต่หางหง
ใช่
อ่าหางหงมากระโดด
แต่ตัวนี้ผมไม่รู้
อ่ะฮะ
ตอนนั้นผมก็หาข้อมูลอยู่
ครับ
เห็นแวบแรก
ไอ้นี่รถอะไรอ่าฮะ
เห็นแวบแรก
อ่าฮะ
ปุ๊บเฮ้ยโดน
อ่าฮะ
ต้องถามแฟนก่อนว่า
อ่าฮะ
เจ้าไหมแฟนก็บอก
อ่าฮะ
แล้วแต่ถ้าชอบก็ซื้อ
อืม
ตกลงเย็นวันนั้นผมขับกลับบ้านเลย
อืม
คือประวัติของคันนี้รถของกรมเกษตร
อ๋อมีประวัติรถของกรม
ครับผม
กรมเกษตร
ครับกรมเกษตรคือรถเขาประมูลมา
ครับ ครับ
แล้วก็รู้รู้สึกว่าจะเป็นทหารอากาศ
เราออกกลับมาบูรณะ
ครับ
ที่พี่แมวเนี่ยนานไหมครับคันนี้
ผมได้มาก็สองปีเกือบสองปีแล้ว
อืมมันคือความผูกพันเลยนะพี่
ครับผม
นะฮะเรื่องเราเรื่องมีเรื่องราวอะไรประทับใจกับเจ้าตัวอาร์เอ็น
ได้มาปุ๊บ
ยี่สิบ คันนี้ไหมครับพี่
ได้มาปุ๊บขับขับมาปุ๊บเจอด่านตำรวจ
อ่ะขับมาปุ๊บเจอด่านตำรวจ
ครับ
อ่ะ
เขาก็ถามว่าจะไปไหน
อืม
ผมก็บอกกลับกรุงเทพครับ
ครับ
ตำรวจก็บอกรถคันนี้นะ
อืมตำรวจแบบเขาเรียกว่าดูถูกเรา
ครับ ครับงงงง
ไอ้รถ ปลูกสะระแหน่คันนี้มันจะขับกลับกรุงเทพได้ยังไงจากที่ไหนนะพี่จาก
งงครับครับ ใช่ จากพะเยาครับจากเหนือ
จากพะเยา กลับกรุงเทพ
ครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบโล
อ่าแล้วทีนี้พอตำรวจดูถูกอย่างไงแล้วเราพี่แมวตอบไปว่าไงครับ
ไปถึง
อืม
ยังไงต้องถึง
ครับ
ผมก็แบบเรามั่นใจ
อืม
ครับ
แล้วอุปสรรคระหว่างทางจากพะเยามากรุงเทพในครั้งนั้น
สรุปแล้ว
อือฮึ
ตอนแรกก็มีเดินเครื่องเดินสี่สูบ
อ่า
มาถึงน่าจะพิษโลก
ครับเหลือสามสูบ
เหลือสามสูบครับวิ่งมาโอ้โห
อ่า ดับไปสูบหนึ่ง
ครับแต่ก็ยังถึงเพราะความอึดของ
อ่ะฮะ เดี๋ยวนะ
ใช่
อย่าบอกนะว่าพี่วิ่งสามสูบ
ครับ
จากพิษณุโลกถึงกรุงเทพเลย
ครับ ครับผม
นี่แหละคือเรื่องราวความประทับใจของเจ้าตัวอาร์
ครับผมครั้งแรก
เอ็น ยี่สิบของพี่ แล้วภาพเนี้ยถ้ามันยังคงอยู่แล้วพี่คิดว่ารถคันนี้มันจะอยู่ตามภาพหรือเปล่า มันมีโอกาสที่มันจะไปก่อนไหมหรือว่าอะไรหรือว่ามันจะอยู่กับพี่ตลอดไป
มันต้องเป็นตำนาน
โอเคโอ้โหนี่แหละสิ่งที่ผมอยากได้ยินขอบคุณมากพี่แมวนะฮะวันนี้มาร่วมกันถ่ายภาพในตำนานของเรายังไงเดี๋ยวถ้ามี
ครับผม ครับผม ครับ
meeting มีอะไรเกี่ยวกับรายการรถนิยมของเราเดี๋ยวเรียนเชิญพี่แมวด้วยนะ
ครับผม
กับ อาร์ เอ็น ยี่สิบ สวัสดีครับพี่ไพบูลย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ไพบูลย์ครับ กับภาพบรรยากาศ การถ่ายภาพของเราครั้งนี้เป็นไงพี่
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ
<laughs>
รู้สึกว่าคิดถูกมากที่มาเพราะว่าดูจากรถแต่ละคันแล้วแบบโอ้โหรถในฝันทั้งนั้นเลยครับ
อ่าฮะ
รถในฝันรถหายากแล้วก็โอ้โหกล้องที่ถ่ายนี่แบบ ยืนอึ้งอยู่แป๊บนึงครับ Amazing อยู่
<laughs>
ว่าผมตายไปสองรอบแล้วมันกล้องตัวนี้ยังอยู่เลย
อืมนี่ต้องถามพี่ไพบูลย์เลย
ครับ
กับความประทับใจครั้งเนี้ยพูดถึงเรื่องราวของรถกับพี่เนี่ย กับเซริก้า
ก็
ที เอ ยี่สิบสามใช่ไหมครับ
ที เอ ยี่สิบสามครับผม
อ่าฮะ
ก็จริงๆแล้วประวัติรหัส ที เอ ยี่สิบสามไม่ใช่รถคันแรกครับ
ครับ
คันแรกเป็นรหัส ที เอ ยี่สิบสอง
อืม
ที เอ ยี่สิบสองแต่
ที่สามจะเป็นหน้าเป็นหน้าโหนกใช่ไหมครับ
เป็นหน้าโหนกใช่ ก็คือรุ่นนี้มันมันเป็นเหมือนตัว minor change ของสมัยก่อนนะครับ
ครับ
ก็คือสนใจรถรุ่นนี้อยู่แต่ว่ามันหาไม่ได้ก็เลยเอาตัวยี่สิบสองมาก่อน
อืม
แล้วสรุป ก็คือตั้งใจจะปั้น ที เอ ยี่สิบสอง
ครับ
แต่ จังหวะว่าก้าวขึ้นรถตัวเองเนี่ยกลัวว่าขาจะทะลุลงไปข้างล่างเพราะว่ามันผูมาก
ผูอ่าฮะ
มันผูมากก็เลยแบบว่าดูแล้วไม่ไหวแล้วประจวบเหมาะกับคันนี้มันโผล่มาพอดี
อืม
แล้วผมว่าจริงๆแล้วเนี่ย บางทีคนไม่ได้เลือกรถครับรถมันเลือกคน อย่างคันนี้ เพราะว่า
นั่นคือความเชื่อของคนเล่นรถแบบเรานะ
ความเชื่อของผม ใช่สาเหตุที่เชื่ออย่างนั้นเพราะว่ารถคันนี้จริงๆเพื่อนผมเป็นคนไปเจอ แล้วราคามันถือว่าก็ถือว่าถูกมากอ่ะ
ครับ
สองคนรวมกันเงินไม่พอ
อืม
เงินไม่พอก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเงินไม่พอ มาเลยมาบอกผมบอกว่ามีรถคันนี้ขายอยู่
มันต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้เราได้มันมา
มันมี ใช่ก็คือมาบอกผมว่าเอ้ยมีรถรุ่นนี้อยู่สนใจไหม
ครับ
ช่วงนั้นผมก็ไม่พอเหมือนกัน ไม่พอเหมือนกันแต่ว่า
เกิดอาการช็อตคู่เลย
ช็อตคู่ช็อตแบบว่าช็อตทั้งสองฝั่งเลย
<laughs> อ่าฮะ
ไม่พอเหมือนกันก็เลยนึกในใจคือตั้งใจนะนึกๆไปแตะไปดูรถวันที่ไปดูรถแตะฝาหน้ากระโปรงรถบอกว่า
ครับ
ถ้าจะอยู่กับผมอะรอผมสองเดือน อีกสองเดือนเนี่ยเงินพร้อมแล้ว
เราเจอกัน
เดี๋ยวจะมาอยู่บ้าน
อืม
ระหว่างนั้นก็บอกว่าถ้าไม่อยากอยู่ก็คือใครมาซื้อทันก็ขายไปก็ไม่ได้ล็อกไม่ได้จองไม่ได้อะไร
ครับ
สรุปมันอยู่รอครับ อยู่รอจนถึงวันที่ไปเอาเอาเงินแมวมาถึงอยู่แล้ว
อืม อยากฝากอะไรไว้สำหรับคนที่เล่นรถเก่าพี่
ก็
คุณต้องต้องเริ่มต้นจากอะไรยังไงพี่
เริ่มจากความรักก่อนครับ
ครับ
ต้องเริ่มจากว่ารู้สึกว่า พร้อมที่จะแบบว่า ไปพังกลางทางพร้อมที่ว่าจะอะไรเสียแล้วหาไม่ได้อะไรหลายอย่างครับ
พร้อมที่จะผูกพันกัน
ถูกครับพร้อมที่ผูกพันกันแล้ววันหนึ่งที่คุณสร้างมาได้สมบูรณ์แล้วมันใช้งานได้จริงแล้วความภูมิใจมันจะเกิดแล้วมันจะแบบรู้สึกว่าหัวใจใหญ่มาก
โอเค
<laughs> มีความสุขครับ
เยี่ยมเลยครับพี่ไพบูลย์ยังไงเดี๋ยวมีโอกาสได้เจอกันในรายการรถนิยมอีก
ครับ ได้ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ไพบูลย์ครับสวัสดีครับ
ยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ